สวัสดีครับ พบกับ dtac Buddy อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมจะมาสาธิตเกี่ยวกับวิธีการใช้งานพื้นฐานของ Samsung Galaxy เอส สาม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันที่การปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ ก่อนอื่นไปที่เมนูตั้งค่านะครับ เลือกที่ จอภาพนะครับ แล้วเลือกที่ความสว่าง นะครับ จากนั้นก็จะเจอแท็บในส่วนของแท็บความเข้มของความสว่างของแสง สามารถที่จะ ปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับ ว่าจะ ความสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตามความต้องการแล้วก็ กดตกลง จากนั้นเราก็จะได้ ความสว่างเท่าที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดย้อนกลับออกมาที่หน้าจอปกติ แล้วก็สามารถใช้งานเครื่องได้ตามเมนูปกติ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าล็อกหน้าจอนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ โดยก่อนอื่นก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ จากนั้นก็เลือกไปในเมนูย่อยที่ชื่อว่า ระบบป้องกันนะครับ จากนั้นก็เลือกไปในส่วนของเมนูย่อยที่ชื่อว่าล็อกหน้าจอนะครับ ในเมนูย่อยนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้ในการรักษาความปลอดภัยของเครื่องเรานะครับ ก็จะมีการปัด นะครับ การ เคลื่อนไหวนะครับ การปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับ การปลดล็อกด้วยหน้าและเสียงนะครับ แล้วก็ การปลดล็อกด้วยวิธีการใส่พินนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นการสาธิตง่ายๆ ก็คือจะเป็นการปัดแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของการปัดนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูล็อกหน้าจอนะครับ เลือกไปในส่วนของการปัดนะครับ เมื่อเราเลือกที่ปัดปุ๊บเมนูเขาก็จะ ของเครื่องก็จะจำว่าเราถูกสั่งงานด้วยปลดล็อกเครื่องโดยวิธีการปัด นะครับ จากนั้นก็ ออกมาใช้งานเครื่องได้ตามปกตินะครับ เมื่อเพื่อนๆต้องการจะใช้งานนะครับ วิธีการเปิดเข้ามาใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็สไลด์มือไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะปลดล็อกแล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้งานเมนูต่างๆของเครื่องได้ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่า การปลดล็อกเครื่องโดยวิธีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ก่อนอื่นไปเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือไปที่เมนูตั้งค่าของเครื่องนะครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของ ระบบป้องกันนะครับ แล้วก็เลือกเมนูย่อยที่ชื่อว่าล็อกหน้าจอนะครับ จากนั้น เลือกเมนูที่ชื่อว่า ปลดล็อกด้วยการเคลื่อนไหวนะครับ จากนั้นเครื่องเขาจะสาธิตวิธีการปลดล็อกให้เรานะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวสองมิตินะครับ แล้วก็กดตกลง นะครับ วิธีการปลดล็อกของเรานะครับ ก็คือ จิ้มนิ้วใดนิ้วหนึ่งไว้ที่หน้าจอของเครื่องนะครับ จากนั้นก็ เขย่าเครื่องนิดนึงนะครับ เครื่องก็จะ เปิดล็อกให้เราสามารถใช้งานเมนูต่างๆของเครื่องได้นะครับ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าเวลาหมดหน้าจอ ก็ไปที่เมนูตั้งค่านะครับ จากนั้นก็เลือกที่ จอภาพนะครับแล้วก็เลือกที่หมดเวลาหน้าจอนะครับในหน้าจอนี้เนี่ยเพื่อนๆจะพบกับ เวลาที่ เครื่องมีมีไว้มีไว้ให้เลือกนะครับว่าจะให้เครื่องเนี่ย พักสกรีนหน้าจอภายในระยะเวลาเท่าไหร่กรณีที่เราไม่ได้เล่นเครื่องนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งไว้ที่สามสิบวินาทีนะครับ เมื่อเลือกที่หน้าจอสามสิบวินาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดออกมาที่หน้าจอปกติ นะครับทีนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องทิ้งไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะครับเครื่องก็จะเข้าสู่โหมด Standby นะครับก็คือหน้าจอก็จะดับไป นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการปรับการใช้งานเบื้องต้นของ Samsung Galaxy เอส สาม คุณเองก็สามารถทำได้ติดตาม dtac Buddy ได้ใหม่ทาง dtac feel goood channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ